ว่าอันบ่หาเสบียงมาใช่ป่ะ
มันบาลูก กินน้ำหรือมาจ้ะ
ใช่น้ำของป่านั่นบ่อยู่เทิงบ่
ให้ปลาดุงเบิ่งเลยโอ้ยเก่งว่ะปลาดุง
อ๋อเก่งจังเล
ว้าว
ย
บ่เห็นช้ำเมื่อกี้นี่
อ้าวบ่เห็นเอาไว้เอาไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อะ
บ่เห็นช้ำ
โอ้โหเก่งสุดยอดเลยเดี๋ยวนี้แล้วคายยั่วกินยาได้พี่น้องแบบมักย่องเลยวัดออกไง
เก่งกว่าบุญอีกนี่
เอาเด้อเอาเด้อเหรอวะ
เอาเด้อคอยสิแทนบ่ให้พรชัยอันที่โชคเงินโชคเกิดให้มาไกลโนทาน
มันน้าแต่เงียบแล้ว
น้ำแตกได้ตอนนี้ก็ โอ้ยเลิกจากจักแล้วพี่น้องเลยคันว่าไม่ได้เป็น YouTube นี่แม่นเป็นหมอภาพ
เบิ่ง
มายังได้ทราบแท้สำหรับลุงตีอยู่
มายังไงนี่
ลุงตีอยู่
ลุงหาย ลุงหายเลย
หัวเชย
ให้หัวให้หัวว่าดิ
เออ
อ๋อ
จักเจ้า
แจก ป้าเฮ็ดกับข้าวมันหอมไปฮอดพุ่นว่าแจก
หอม
เออ
จังมาไวแท้บอก
ไปฮอดพุ่นสะดุ
เออ
หอมไปฮอดพุ่นแล้ว
เอาเอาน้ำบ่เย็นให้เพาะนี่กันเลย
หอมไปฮอดพุ่นแล้ววิ่งก็ได้วิ่ง
อื
เอา
เลย
ม
มีคนเป็นหวัดเป็นไอบาดนี่
หอมไปฮอดพุ่นเลยทุกคนเป็นหวัดเป็นไอโอ้น้ำมาบุญกะ
แต่คนเป็นวัดเป็นนายป้าลุงเอ้
พูด
ยา
ย
<laughs> หิวไว้เป็นพวก
อ่า
อยู่มาเป็นพวง
อย่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อ
อ่าลูกเช็ดขี้มูกลูกละ ยังเดือแต่อัน
ผมอยู่มาพี่มาพี่
เจ้าหญิงน้อยคอยดีแล้ว
จะยิงน้อยเจ้าก็ยังคอยขี้มูกย่อยอยู่โอ้ย
รอด
ทั้งไอทั้งหมูเลยคนที่ร้านที่งานก็น้องเลย
อากาศมันร้อนเนาะ
เด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อเนาะสบายดีตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยมื้อนี้
เด้ อป้าลุ
โดย
ง
สบายดีเนาะ
เจ้อสบายดีลูก
แม่ก็เสียงแหบ
โดยเออเสียงแหบพี่น้องเอ้ย
แหบมหาเสน่ห์บ่
เจ็บคอ
อ่ามีแต่อำพรอภัยไอ้สิริพรอภัยพงษ์แล้ว
โดย
เนาะ
ไปห้องเพลงได้เนาะ
เออ
ช่วงเสียงแหบนี่ไปออกอัลบั้มได้ <laughs> มีแต่งเพลงดู
หัก หัวใจเจ้าดีน้องลา
โอ้ค่ะบอกเมียมาได้
เออ เอาไว้เถอะนะ
<laughs> บอกเมียมาได้อยู่แล้วติ
ไม่ได้
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเนาะมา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 
มาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มากินข้าวเด้อเนาะอืม
ข้าวกล้องเจ้าเบิดก็เลยหุงข้าวสวยข้าวสวยธรรมดา
โอ้บ่แซ่บปานใดเด้อสำเร็จพี่น้องเอ้ย
แซ่บคือกัน
เนาะ
แซ่บอยู่ลำกับพูนเขาน่ะ
อ่าข้าว ข้าวหุง มื้อนี้
ผัดเห็ดกับหมูสับ
อ่าบ่าวสีเทียนสิพามากินอ่า
<laughs> ว่าสีเทียนคือหยัง
อ่าเจ้าสั่งไปจากบ่าวสีเทียนแท้
บ่อะไร
เออ
ไม่ได้ตามโซเชียลเลยชั่วโมงนี้กันเลย
กินข้าวก่อนเด้อลูกเด้อจังกินนี่เด้อลูกเด้อ
อ่ามาพี่น้อง อ่ามื้อนี้บ่าวสีเทียนสิพามากิน
คอยกันนึกว่าบ่าวเท้า
เออ
เออคันหลงแล้วเนาะ
นี่ อ่า
มันยังตัวนี้
ซี่โครงหมูพี่น้องหมูป่า
ซี่โครง <laughs> เรียกว่าซี่โครงดำนั่นนะ
หมูป่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ แซ่บๆนำกันมาพี่น้องมา
กินหมูก็เอาพูดอาก็เอ้ยนิ้วดอกแห่นรถอืม
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ
นี่ก็ ยังผัด ผงกะหรี่
อืมผัดหมูก็ดี
โอ้
แย่ว่ามัก
ผัดหมู
โอ้ยอีกเด้อ
เอา
เอาอีกแล้วคนอีกแล้วทางไหน
จวดเลย
อืม
เอ้ย เอาไปในไอ้นิ้วตุ้ยกับข้าวเลย
จมูกแดงมันนะ
ให้อยู่เราซื่นอยู่
เป็นไข้พี่น้องเอ้ยเพิ่น
เราให้เรานั่นติ๊กได้
โอ้ไทยแน่
เพิ่นมาแต่หา
เนาะ
โอ้ยเมื่อคืนนี่ให้ได้ป่ะ
หมอไปหาหมอแต่เช้าผู้ให้บ่
ให้เมื่อคืนนี่อุ้มเลยลูกมาอุ้ม
อ่า คืนไปนอน
บัดเอื้อยเพิ่นว่ากระทับกระเทียบ่นอน
อย่าให้นะ กินนมก็บ่ได้
เอ้าเอาวุ้นได้สาไปจ้ากินได้
กินแล้วกินแล้วกินแล้วก็มา
แต่ข่อยก็ยัง นอนบ่หลับเมื่อคืนนี้ก็คิดความคิดง่ายอยู่ว่าโอ้จะเป็นหยังวะ
อืมเป็นหยัง
ลิ้นให้เรานอนนุ่มไปจัก
เออดินให้เรานอนดู
โยกกาแฟก็บ่ได้กินเมื่อวานเออกินอยู่
ห่าน
กาแฟดีไวน์
ฮ่าจ้ะ
เมื่อวานนี้
ช่องช่องผู้คอยเฮ็ด
ดีว่านอนรับได้ซาไปตุ้ยเนาะ
บ่โอ้ยทุกยี่ห้อนั่นน่ะ <laughs> รับทุกยี่ห้อ
ถ้าซื้อยี่ห้อแล้วมากินดีว่านี่แห้งอย่างนอนแล้วอ่ะ
เลย ยับไปแม่ทางอาบุญ
คืนเลยพี่น้อง
ยังไม่อีกแล้ว
ถูกไป
มาเด้อมาเด้อเนาะมาเด้อ
ยังไม่อีก อะไรยังไม่
คำแรกนี่ได้บัดนี้
เนาะ
บ่น้ำกินน้ำได้เนาะ
กินข้าวจังกินนี่เด้อเด้อ
เอ่อ
เลย
กินน้ำกันกับน้องเด้อค่ะ
กินถ่าบ่คือยางถ่าได้เพิ่นว่า
เออลิ้นอะไรบ่
อืม
มาพี่
กินข้าวย่างค่ะ
ยังไม่อีกหรือเปล่า
จั่วเข้าไป
อืม
อันนี้เขาคนกินบ่
อาอินนะจ๊ะ
ฮะเขากินแล้ว
แซ่บอยู่บ่
ยังว่ายัง
แซ่บบอลิน
บ่ทันจักอยู่
เอ้า ปากนาดิ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวได้แซ่บ
จับเจือนเชี่ยนอยู่ปากนาลิ้นนาบ่ได้เป็นโควิดไปจักบ่
ตัวนี้ หืม
ติดไปครอบครัวเราได้พี่น้องเอ้ยนี่เนาะ
แม่เขา
เป็นมื้ออัน
เขาก็ใส่กับ
บ่จันมาแต่เหนือ
อืม
แม่เจ้ามาแต่พุ่นก่อนว่ะ
ติดนำมาบุญเถอะ
มาบุญมันป่านะ
บุญ บรรป่า
แม่
แม่นอยู่เมียเราจนไปเอิ้นควัน ควันเที่ยวแล้วว่าเมียเราบอก
เพราะว่า ถ้ามาเป็นคือเราเนี่ยอุกอยู่เรา บ่หิอยากเฮ็ดหยังเลยเรามีแต่นอนเหรอ
ตาย
บอกเขาถ้าเป็นแต่แบบนั้นเนาะ
มันเมื่อยเนาะมันเพลียเลย
แม่
แม่
เมื่อย
อ่า
น้องไปอยากเห็นอย่างคนนั้นเป็นคนเราอยู่แล้ว
อื ม
อืมแซ่บอยู่เนาะ
กินข้าวกินข้าวอยู่บ่เตี่ยมาสาตั้งกล้องกินข้าวก็บ่ได้พี่น้องเลย มาเด้อมาเด้อ
ใครก็ไม่ตีปากอยู่เลย
กินนะ
<laughs> น้องอันน้องวินไปหาหมอได้ระยามาเป็นพกบ่วิน
นี่
อืม
หาหมอมา
มีวัดดีไข่
เอาพูดลุงแต่เช้านะวิน
ยาดีว่าดีไข่ แซ่บมามาน้องเอ้ย
อืม
อืม
พี่ลูก
<laughs> นึกว่าได้กินกับข้าวป่ามาแต่เช้าแล้วเนาะวินเนาะ สิบบดได้มันฝนตกจ้ะ
จบแล้วมาตั้งแต่ป้าทั้งเวทเขาที่วิน
อืม
อืม
อ่านเห็นบ่เอาหมูกนี่เอาเช็ดหมูก
อ่านทำไงกัน
ยังไม่อีกลงวิน
เอาพอเอา เป็นไข่เป็นว่าเป็นไอบ่เด้ออยู่ร่วมกันได้บ่เด้อพี่น้องเอ้ย
รวมกันได้
<laughs> สบายดีเด้อ
กิน มาหมูกินหมูบ่อน
หมูกี่โมง
ฮะ
หมูกินหมูเพื่อนเพิ่น
มันมักได้
น้ำมันนั่นนะจีวิน
อันใดที่เป็นน้ำมันน้ำมัก
อืมซี่โครง
แต่เนี่ยมีตุ้ยมีตุ้ยนี่ก็น้ำมันสปมือนี่ข่าวไปปั้น
ซี่โครงหมูเพิ่นมา
เอ้ยนี่มันมีมันมีซอสอยู่ในตู้เย็นนะลูกซอสซอสมะเขือเทศไปเอาไป
นี่แห้งจ้อยลงแล้ววะ เอาบ่ลง เป็นอิ่มแล้วนะนี่
กินแล้ว
เจ้ากินได้บ่
อืมกิน
กินแล้ว
วินได้ใส่วินเด้ย
ยังไปเอา
กินได้บ่กินยาแล้วบ่เจ้าน่ะ
กินข้าว น่ะหยาไปหยาไปหยา
ได้ยายังมากินให้เอ้ยเชื่อกินน้ำแน่เอ้ยเชื่อเป็นไข้เป็นไอ
เด้น่ะคือกัน อันเดียวกันเลย อันดีว่าดีไอ
กินน้ำซีแสนพะนะดิ้นสิกินน้ำซีแสนเอาอ่า
เอ้า ไอ้แต่
แต่
อันนี้
เมื่อยฮะ
เอ้ยเชื่อบ่กินยา
ภายในเมื่อคืนเนี่ยน้อย
แม่
ไอได้กับอ้วก
มาเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
บ่มีหลายมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอาหารการกิน
บ่มีได้
มีคำนี้นะ
มาช่วยกินยังลูก
หาของกินยากพี่น้องในช่วงหน้าแล้งเนาะ
กินมันยังเหลือ
มันเราก็ยังให้ปวกมันรู้จักดิ
อืม
แม่นเนาะยามเฮ็ดได้เนาะ
ยามมายามหน้านี่สิมีหลายอยู่
น้ำมันน้ำมันเนาะ
ไก่แล้วเนี่ยเดือนหน้าเดือนฮื้อ
ล่างแต่เฮ็ดได้นี่
เฮ็ดละโงกเฮ็ดปวกเฮ็ดบดเฮ็ดหยังแต่เก่าเนาะนี่โอ้
เอาว่าหมู
กินได้เอาไว้อีกเดี๋ยวไปกินเลยเด้อ
ยาละ ยาไว้แท้
ไอ้ชูใส่ได้นี่นะ
หืม
เพิ่นเอาออกมาแล้ว
ยาไว้แท้
ได้ ได้น้ำมันพอจันนะ
เนี่ยนี่นี่
เอออันนั้นอะไรอีกนะมันบ่ เจียวเจียวไก่ เจียวไก่เจียวขาวบ่
มา
แม่นดีบ่
มา
ได้เรื่องมีทุกที
เนี่ยแหละสิกินเด้อเลยเอากินเด้อเอาบ่เอาถ้วยให้
จะกินเหรอ
บ่
บอกเวลาที่ใจ
อืม ยาวยาว
แม่สายคือมีน้อยอยู่
ไปยัง ยังเชื่อปล่อยนะ ยังเชื่อปล่อยลงเนี่ย
นี่ทางหลังนี่ลูกมัน
เฮ็ดเอา
น้ำลิ้นเนี่ย นี่น้ำ
เจียวเจียวขาว
บ่
น้องนิ้วได้ยังแค่นิ้ว ไข่เจียว เอาว่าผัดน้ำลุงเอาว่าผัดหมู
กินแล้วอ่ะ
กิน
ฮ้อนอีได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมยังเขาอ่ะ
อยู่ฝั่งลาวเฮาทอดไข่ก็ได้ได้พี่น้องเอ้ย
อืมเอากระทะไว้แล้ว
อ่าเอา
ไปลองเบิ่งเนาะถือไข่ไป
แม่อยากขัดตอนเที่ยงดิ
อือ
ถือไข่ไว้หน่วยสองหน่วยไปลองเบิ่งเนาะ
เอาหมอกระทะตั้งไว้ข้างนอกรถนี่
ฮ้อน
ถ้าจะกินไก่ต้มก็แม่นมาไปพังคืนช้าไว้
แม่ฟังกินข้าวชุบเลย
ใต้ดินชาตัวออกหรือว่าดิน
นี่
สี่สิบสอง
เนาะ
เอออยู่ใส่ก็ได้นะ
องศา
สี่สิบสององศาป้าพี่น้องเอ้ยเคยเห็นเนาะ ฮ้อนอี
อ่าน
ส่วนอยู่ห่มอยู่เงาเอาและส่วน
อืม ฮ้อนฮ้อนใหม่เห็นบ่ดินเห็นบ่แขนพอพอพอจานนะดิน
อืม
เอาเพียกันน้องเชื่อไม่ได้ตะกี้สีเดียวกันน้องเชื่อจะกลายเป็นอัน
ก็อยู่เงิน ข่าวก็อยู่
อืม
เออขาวกว่า ดิน
เอาดิ
เนาะ ดำเลยนะข่อย
จักไปจังไร
ว่ามันมันมัน
เพราะว่านี่นะบ่
มันแม่นว่าดำเด้นี่ไง เบิดเลยได้
โตดำบ่
แม่กระโตกระโตกระดำเพื่อนนี่
เอาน้ำเนี่ย น้ำน้องมันสวยงาม
เดียวกันเบิด
ตาย ติดลบหน่อยนึงน้ำยัง
น้ำน้องไว้
อืม
โดด
มันบ่แม่นว่าดำจะแขนได้ยัง
น้ำเอาน้ำไหม
พี่ก้งพี่ น้ำพุ่นบอกอยู่ไงพุ่น
เอาสู้เลยลูกเด้อ
ในถุงเอาให้ถุงมันป่าเลย
อัน แม่แม่เอ้ยแม่ย่าบอกอยู่ว่านี่ว่า ข้าสาวลำพรน่ะบ่ได้ไปถ่ายคลิปบ่าวพาเมียเราก็เลยซิ่งมอไซค์ไปนั่นด้านนะว่ะก็เลยบอกว่าบ่เกี่ยวค่ะว่ะบ่เกี่ยวขี่รถจักรว่ะขนาดเจ้าขี่รถใหญ่ยังเขียวเลย
นี่อ่ะ อืม
น้าถ่ายคลิปเลย
อืม
ดำ
เวลา
ตากแดด
ได้พี่น้อง
ลงจากรถสิดิ
ในเห็นในเห็นบ่จันในโทรศัพท์นี่ อย่าไปเชื่อได้พี่น้องเด้อ
ปั๊บเอา
ใส่ฟิลเตอร์เอาเชื่อ ความจริงน่ะมันดำเนาะ
พี่น้องเพิ่นมาเห็นตัวจริงเพิ่นท่วงเลยเลยว่าบ่คือตัวจริง
อืม
นะ
บ่จงปกพี่น้องเลย
มาบ่ต้องเว้าพี่น้องเอ้ย
น้ำบ่
บ่ให้เว้าว่า
ไว้พ่อเอามาที่บ่
บ่ให้เว่าว่ารอกว่านะ
เอามา
เนี่ย
เว้าความจริงโลดเนาะ
น้ำเปล่าอะไรลูกเอาน้ำเปล่าบ่
น้ำกับนมอยู่นำกัน
อืม ไปค่อย
เปิดด้วยค่ะ
บ่อยู่นี่นั่นจ้ะ
ไม่ใช่ ส่งเรื่องนี้
ตอนเจ้าลงไปถ่ายคลิปก็ใส่เสื้อแขนยาวมันใหม่เนี่ย
เนาะ ของนิ้วกัน
ว่าฮ้อนอยู่ค่ะต้องใส่เสื้อแขนยาวพี่น้องเอ้ยมันฮ้อน
มันใจส่งกระสันจนกัด
อืม
อู้
อืมเป่าอยู่เลยบ่
<laughs>
ดีน้องเป่า
บ่
แม่ตุ้ยสร้างแม่ตุ้ยกัดมากระจู้
<laughs> บ่
จู้จนแดง
เอาตู้เพิ่นจนแดง
อืม
หลายเจ้า
เปิดยูวินให้คลิปป่าแดง
บอกว่าเพิ่น
เชื่อว่าจันก็ถือกัดคลิปจะ
โอ้ยตรวจเบิ่งว่าเหนือแต่รอบดิ
เชื่อแล้วว่าเจ้าห่างหายจากจากจูนานอยาก แล้วทำจูร้าน ว่านี่เราจะหอมดิ้นดิ้นย่านวะ
มันแข็งแล้ว
อืม
เพิ่นน่ะย่อลานขึ้นที่ย่อลานขึ้นว่าสิดมนั่นแต่ว่าสิคาบส่งมาดึงลงเลยสิดม
อืม
หรือคาบไปถือของจุ๊บของจุ๊บแล้ว
อืม
อุ้ยคุยรถแล้ววะ
ลังขึ้นเลยเสีย
ลังกึรถแล้ววะ
อืมเราไปคาบไปได้แล้ว
แล้วก็จนเป็นห้อยแก้วดีได้
เนี่ยเราก็สิคาบส่งนะ
กินกินข้าวก่อนหรือว่า
เออเราสิคาบส่ง
เราจะคาบส่งดึงลง
เราสิคาบส่งดึงลงเลยสิดม
อันตรายเลยไม่ตุ้ย
<laughs>
ประกล้าพระร้านไว้แล้ว
แล้วก็ติ๊กเลย
ยี่เหิงบ่ขาดพุด
ให้วัดเลยเลย
เออไห่ไอ้เราเรากะ
เอาให้อะ สรุปตัวคน
แต่ว่า
โอ้ยป้าคิดว่า
แต่ว่าเพิ่นลักษณะแบบยังคลิปบ่เพิ่นเอิ้นนะแต่ตุ้ยคลิปให้เลย
อืม
เลือดจนแย่หรอก
ยังแดงอยู่เลย เนาะป้า
น้อยเขียวเลย
มาครับ นะ กินยานี่บ่ลูกกินยานี่บ่
กินแล้วบ่ข้าวนะกินน้ำกันกินเบอร์สองเบอร์สอง
ยายัง กินข้าวแล้วบ่
โอ้ย
ของใช้ของเพิ่นนะบ่แม่นตัว
อ่า
อ้าว
นี้ของเพิ่นเอาตัวนี้
อ่ะเช็ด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 น้ำบูนะลูกเช็ดน้ำบูนะใช่ไหม
ไปหาให้ นี่ของเพิ่นน่ะป้าเพิ่นเลือกตัวนี้
ตอนนี้บ่
อ่านั่นของน้องตัวน่ะ
อันนั้นให้น้องนะ กินข้าวแล้วบ่ลูกเพิ่นสิกินยาของน้องบัดนี้พี่น้องนะ
กินได้เพราะว่าอันแบบเดียวกัน ไอวัด
ขี้มูกบ่
ไอได้กับเป็นวัด
อืม
โอ้เยอะ
ต้องกินอันยังไดแทบนะของเพิ่นกินตะเกาลงเลยกินบาดเดียว
อันนี้บ่ได้ตัวนี้
บ่ได้
กิน
อ่อนแล้วตัวนี้อ่อนแล้ว
ตัวนี้ อ้อนแล้วกินข้าวแซ่บเล่นกินข้าวลายแล้ว
กินแซ่บเลย ไอ้นิ้วตัวน่ะ
ให้ประจันไป
อืม แต่ว่าแซ่บน้ำบลัดที่ตัวนี้
เอ้า อาจารย์ก็กินหลายเดือน
เนาะนะโอ้ยพอเอาไปเอาฝากเลย
พี่น้ำเวลาคุณ
เอาละ
กินเด้อแซ่บอยู่
ของพี่น้ำเวลาคุณนี่ของน้อง
ยาหลังกล้องกินบ่ได้ละกินหลังไม้
ไปกินแล้วไว้
ไปกินหลังไม้พ่อมาอิน ว่านี่กินเพิ่มก็ตัวบ่อิ่มมาไปกินข้าวอีกไปซัก
ลิ้นตัวกายอันว่าอัน
ไปบ่
กินบาลูก
มหาเสบียงไม่ใช่ป่ะ
กินหน้าหรือมาจ้ะ
ใช่น้ำของป่านั่นบออยู่เทิงบอ
ให้ปลาดุงเบิ่งเลยโอ้ยเก่งว่ะปลาดุง
อ๋อเก่งจังเล
ว้าว
ย
บ่เห็นช้ำเมื่อกี้นี่
อ้าวบ่เห็นใช่เอาไหมเอาไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
บ่เห็นช้ำ
โอ้โหเก่งสุดยอดเลย
อื
เดี๋ยวนี้แล้วคายั่วกินยาได้พี่น้อง
ม
เก่งกว่าอาบุญอีกอันนี้อาบุญกินได้ปะ
แบบมักย่องไงเด้ ตะกี้เดินกินแต่น้ำพิเศษนะบัดนี้นะ
โอ้
อาบุญชอบ
ไอ้นิวกินได้บ่ไอ้นิวนี่เบิ่ง
ไอ้นิวเด้อไอ้นิวถือเบิ่งเด้อ
อันเด้อ ครึ่งเออ
มา
แม่
อันนี้มายังไง
อืมกินเฮ้ย
เก่งจังเออ
เอาหน้ามาเอาบ่
อันนี้รถไข่น้องเชื่อไม่ได้เป็นไข่เนาะยาดอก
โอ้
โอ้ยก็จะเบิ้ล
นี่นี่นี่ไอนี่ป้าไอนี่
อืม
ใช้ใช้กล่องมันไหมลูกใช้กล่องมัน
บีเอ็ม น้องเชื่อบ่ค่อยลงไปเลยตัวนี้
อันนี้ของน้องอ่ะ
กินเนาะ
ได้มัน
ไม่ได้อายปานใด
โอ้ยไออยู่มันดิ
และไอเล็กน้อย
ไอหน่อยกินนักละ
อะดูอ่ะ
อืม
โอ้ยจนเคาะถ้วยทางนี้ ทางนี้กินยาก็คือจะ วัดไอเป็นวัดเป็นไอให้กลัวย่ำหนาวพี่น้องเอ้ยให้กลัวย่ำมัน
อืม
ย่ำฝนย่ำหนาว
แม่ฝนฝนตกผู้แรกมันสีนั่นเบิ้งลูกเบิ้งไอสีให้น้อง
อ๋อก็
กูมูตุว่าอีกสิบสี่มื้อฟังไทยสิเข้าสู่ฤดูฝนเด้แม่นดีๆบ่
ตัวใด อันนี้บ่ป้า
อืม
เนาะทางเฮาได้ซะ
ตัวนี้บ่รถไอรถ
ทางเฮาก็อยากเข้าสู่ฤดูฝนคือกัน อ่ะอ่ะ
เราบอกตัวนี้
ฮะลงนะฮะ
มันฮ้อนไปที่บุท่งแล้ว
นะพ่อฟังนะ
ตัวนี้ตัวนี้เฮ้ย
ฮะ
ตัวนี้บ่รถไอนะป้า
น้องเซอร์ เอาเลย
รถไข่รถไอ
รถรถเออเห็ดเองบ่
รถวัด
อ่ะ ลองมันแห่ด้วย
มันแห้งมันแรงไปที่มีแต่สิแนะนำ
อุ้ย
เจอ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 ไหม
ให้กินหน่อยๆนะพี่น้อง
เอาไหมอันนี้
บุญบุญบุญ ไม่ตัวเองกับหมูลูกเนี่ย นี่แต่คนเป็นไข่บาท
น่าจะโม
เดี๋ยวได้เอิ้นขวัญคืออันว่าบุญบ้านป่าเนี่ย ขวัญเที่ยว เมียว่ามันเป็นสิ่งโด่งสิ่งเด่งเราอะ
ว่า
เอิ้นขวัญได้ชื่อ อ่านไม่รักรถแล้ว มาเด้อเด้อชื่อเนาะเป็นว่าเป็นไอ มันเบิดเลยเด้
เอากิน อ๊บ
สั่นคน
พูดเอาละเอากิน
ของน้องเชอบ่อย
เออ
เอาไว้ขัดต่อไปตาดำ มันซื้อเขากองมาแต่พุ่นบ่
เนี่ยละสั่นคนนะ
อืม
ไปนอกมา เอ้ยนิ้วบ่ดิ ถัดไป
พอแล้วว่าบอกหลอดหนึ่ง
มือต่อไป
พอละ มือหลอด
อิ่มนะพี่น้อง
โว้ยพวกไหนซึม
อิ่มแล้วบ่
ตื่นดิ
เออกินถ้วยเดียวพอเพราะว่ามันแห้งมันแรงไปชื่อปีหน้าที่อันบ่ได้เฮ็ดหน้าจังบ่
ซึมหรือเปล่า
อีถั่วใหญ่ครับ กินกันถั่วเดียวก็ถั่วใหญ่ครับ
บ่ได้เห็นหน้าเลยว่ามีตุ้ยแบ่งให้ไปที่ดิ
อืม
เป็นไห้ไห้รุดนะบ่อยู่ ไม่จะมีเงินรุดโมรุดกับบ่ให้ได้
บ่รู้ก็บ่ให้อีกละ
ตู้มาได้มันนี่ก็มาปั่นมูล
อ่า
บ่อ่านปั่นมูลตู้ใหญ่
มันมันเป็นยังไง
ได้แล้วแหละ
อืม
มานำกันสองคน
เอาส่งมาให้น้องไอ้ลูกถุงเดือน ไปไว้
ปั่นนอนยามไห้ยามหน้าด่าปั่นมูลลูกเชียว
ลาส่งไป
ดูไปให้การเฮ็ดหน้าเดดฮอด
ใช่เห็นบ่สุกมันนี่นะด้วย
เออสิยาวสิแซ่บเนาะ
นานบ่อยู่ ไปหากินแน่ได้หลายจกจะหาได้หิวเลยอะ ว่านี่หุงข้าวไว้ก็กินกับน้ำซด
อืม
ใช้ในใจฟ้า
นาดีไอพร้อมได้เฮ้ยยังอยากไอ
บ่ใช้ฟ้ามันบ่ได้มันหน่อย
ตอนนี้กินแล้ววะ
กินแล้วกินแล้วตัวนี้ไม่ได้กินมันไม่ได้ขายเนาะปะ
ชี้ไง
เออถ้ามีไข่ไปได้ตัวห้อนยังไปได้แม่ผมพันคอได้
แม่อู้อู้
เออเออ เออ บอกเป็นไข่วะลูกเป็นหวัดบ่
แม่อันที่ชูกินเลย
จวดเข้าไป
นาดีน้ำมามาน้ำน้ำเลยมา
กินเบิดซะเท่าของคอย <laughs> เออกินข้าวแซ่บนอนรับพี่น้องเอ้ยชั่วโมงนี่ขาเหนียวออกเลย
โอ้มันสิมาอีกแล้ว
<laughs> คือสิเจ็บบ่
สิเก็บมาอีกแล้ว
โอ้ยจำได้แล้วน้อยเดียวเออหมอบุญบอกให้ลงไปอีกการมากินเด็กน้อย
บอก
เอาพริกใช่ไหมเพาะแซ่บๆกินนี่ พริกเกลือข้าว
ครับอ้ำ
อืม
จะเอาไม้ใส่คอบ่ปลาดุงให้นะ ตัวตัว อืม
เอ้า
อ้วกเด้อเฮ้ยทั้งน่ะ
เอา
กินยาดิเห็นบ่น้องกินยา
อันนี้ไปกินให้มันอ้วกออกเลย
<laughs>
เนาะ
ออกมาแล้วโอ้ยไม่ได้แล้ว
ทั้งนี้ทั้งนี้ยัดทั้งนั้นออกว่า
เอาเอาเท่าน้อยนะกินน้อย
เออ อันนี้
ยอดใช่ยอดใช่ยอดใช่เท่าน้อย
อ๋อน้อยมันบ่เคยกินเด้
บริกินซ้ำออกมาเลย
อ่าออกมาเลย
แล้วก็อ้วกไปคือเก่า
ย่อขึ้นย่อขึ้น
เอาขึ้นได้อีกแล้วขึ้นเออ
อ่า
โอ
ไอ้แจ๊กเอ้ย
้ยเนาะ
เอาเลย
เอาไปผ่าแล้วแพ้แพ้เอาเอา
ง่ายๆอย่างนี้นะ กินลาย
ไว้ใส่กับน้ำกับนมเอา
หยอดใช้เท่าน้อยน้อย
พอดู
กินด้วยเอา
เนาะ แม่น่ะใจฮ้อนแท้แม่กันเนาะ
จอบจอบลง
ได้ฮะมันออกเบิด
เออเบ้อเบ้อเราอะ
เออ
คมคม
เออ
เกือบกูตายแล้ว
เอาแจ๊ก เกือบไปตายมาดู
เกือบกูตายแล้ว
เอ้ ย
เดี๋ยวเรามาเจ้าลิ้นนะ
เห็นมาดู เห็นว่าน้องวินกินเนี่ยน้องวินบ่เก่งแซ่บเอ้ยดิ้นเลย
เมื่อคืนกันไปเวลาเมื่อคืนกะเมื่อคืนเลย
ช่างอยู่บอกดู
อืมกินนมแล้ว
กินนุ่มออกไปแล้วก็
ช่างเนาะ
ก็เอาออกกินนมแล้วก็ออก
ออกคืน จนเมื่อยวะ
เออ
เมื่อยเว้ย
เออดิ้นอยู่เด้หันใครอยู่ อ่ะดูด้วยชี้ด้วยชี้ด้วย
แห้งแล้วออกแล้วบ่ลูก
ออกเลย
กินเข้าไปเมื่อกี้ออกมาเลย เดี๋ยวป่อนไหม
อยู่ในคอพุ่นน่ะ
ยอดเท่าน้อย
อยากกินข้าวก่อนก็ได้กินข้าวก่อนยังไง
กินได้บ่เช้ามานี่
แม่ได้ข่าวเรากินแล้วข่าว
เอาเจ้าก็ยำข้าวสวยได้ให้เรา
มึงกินอีกกินสองคำ
นะ
ออกมา
ออกก็บ่ได้ดิ
แบบแย่
บ่เป็นก็ยาของน้องยุดยุดยุดของน้องไว้กินยาเอาไว้เอาไว้
ใส่ประเดียวแบบฉันได้จับ
อืม
คือน้องเจอจุดก่อนที่ฉันโกก
ใช่ยาแม่กุมให้กิน
เอาขึ้นเด้เอาขึ้นเดี๋ยวไปสิใส่ใช่
ลูกแตกลูกแตก
เบิ่ง
หน้าลูกในไทย
ได้แบบนั้นนะพิษกดแบบนั้น
อืม เด้งออกดิ
เด้งออกเจ้าเลย
มันดิ่ง
เดี๋ยวเราจะขึ้นมา
<coughs> ผิดกฎคือเจ้าถ่ายคลิปนี่บ่ถ่ายคลิปแจกขนม
ไม่พี่น้องเลยใช่นิดหน่อยบ่ได้เลยเดี๋ยวจะเป็นอย่าง
แม่ข่อยจังบ่อยากถ่ายน้องวินลาย
เนาะ
แม่น
นี่บ่ได้น้อยใช่ซ้ำนี่ซ้ำลงนิ้วนี่ก็บ่ได้นี่
ทำเอ้ยนิ้ว
มันน้ำออกเลยเนาะ
แบบว่าย่านมียวดบ่เนาะ ประมาณนี้เดียว
เสียงมันแบบว่าเชลๆติ
แต่เสียงน้อยเสียก็
อืม เป็นเอาอีกเด้
เอาทั้งฝั่งข้างหลังบ่
ใส่โก้อะ
เอาอีก ถูกลิ้น
เออ
ถูก
คักอีดีดิป้าตุ้ยอยู่ผู้เดียวอีกเด้
อ่าไปโลดเพิ่นน่ะไปอยู่พูดเลย
บ่ด
ไปตุ้ย
ป้าตุ้ยอีกแล้วตุ้ยให้เดินเรอยู่ห้อนผู้เดียวแล้วอึกทึกอยู่
ฮอดนะ แล้วฮอดนั่นเว้นแล้วก็บ่เจ้าของพวกเอา
สดเอ่อเซ็ตนั่นเอาเซ็ตเรื่อย
เป็นตัว
เซ็ตโตเซ็ตตรงเซ็ต
บ่เซอร์ชวนได้เช็ดตู้
เสื้อบันแหบอยู่หุ่นเนาะป้าอยู่หน้านั้นแถวว่าเขาลงคำ
ผ้า
ชูดขึ้นที่
ว่าเนี่ย
มีแพ้จุ่ม
แหบ
ลูกต้องชูดขึ้นเอาชูดขึ้นมานี่ดึงขึ้นมานี่จุ่มน้ำน่ะดึงขึ้นมานี่
ยังไงแหละ เลย น้อยฮอด
จะดูเป็นบ่ อันนี้ใช่ใช่ใช่บ่แม่นโอ้สะอาดในเป็นโมเป็นอยู่บ่อันนี้ดึงขึ้นมานี่ชุดเออดึงขึ้นโอเค เอาดึงขึ้น
ดึงดึง
ดึงเอ๊ะได้ได้เด้
เออ
โอ้ยเตีย
เอาบีบเข้าปากดิบัดนี้ลูก
พี่กระปากให้ประจันไหม ไปนั่นบ่ ไปอ่ะชงของประตูอันนี้บ่มีออเดอร์แม่ใจดีเพิ่นฝากมาให้ประตูร้อยปี
เลยเลย
ร้อยปีบ่ ตู้ยัง
ดูคนเก่ง
แล้ว
ตู้อวยพรเก่ง ยังอยู่ได้ยังขนม ขนมกับไข่
ฮอดขวบแล้วฮอดเดือนลำยักบอก
แต่ว่าและ
ไปตอนหลังฮอดเดือนแล้วก่อนเนาะ
แม่น
มันเดือนนี้
เออ
เนาะ
<laughs> โอ้ยไปให้เราอวยพรให้เราบาดนี้ไม่แห้งจะช่วย
ไปเยี่ยมไหมล่ะ <laughs> ให้เราไล่ไข่อะไรอย่างอันวัดออกไง
เอาเด้อเอาเด้อเหรอ
เอาเด้อคอยสิแทนบ่อนให้พรใช้อันที่โชคเงินโชคเกิดให้มาไกลเดียวทาน
เออ
<laughs>
มันน่าแต่เงียบแล้ว
น้ำแตกได้ตอนนี้ก็ <laughs> โอ้ยเลิกจากจักแล้วพี่น้องเลยคันว่าบ่ได้เป็น YouTube นี่แม่นเป็นหมอภาพ <laughs> ไอ้จะเดี๋ยวจัดของให้พ่อจันเพิ่มอีกก่อนเนาะ
เอา
ยังขนมขาดขนมกับไข่ ไปประตูพันบ่ชื่อแล้วนะ
ตู้แมน
ตู้ยัง
ตู้
คือว่าประตูพันบ่แม่นชื่อแล้วก็
ตัวพอดเก่ง
ตู้ไอ้พรเก่งจักจะชื่อแล้วไปสิติ
ใส่ยาแล้ว
ตู้
มีเพราะขาดมีสองแก๊ส ทำสิกินได้สองเท่าแล้วนะ
เราอยู่ผู้เดียวเราบอกซองบ่
สองเท่าเนาะ
ไม่มีสำนอยได้หรอ
โอ้
ทำหน่อยบ่
มีสำนอยได้
มียังหนุ่มกว่าเราดิ
เมียหนุ่มกว่า ห่างกันเท่าไหร่หลายปีเลยเก้าปี
อืม ไปไปสพี่น้องจัดของให้ประตูเพิ่นก่อนเนาะเรือพอจันกับอาบุญเพิ่นไปทางนั้น
น้อย
แวะไปให้เรา ไปสาลาแล้วลาแล้ว
สบายดีเด้อ
สบายดีสบายดีกันสบายดีกัน
สวัสดีพี่น้อง
เอ้ยเยอะเยอะเยอะสบายดีนะกะสบาย
อ่า
นมไข่ยังมีบ่
ดีกัน ขนมไข่เอาเอารสใบเตยสามกล้องไข่สองแผง
แม่ห่วงลุง แม่มึงลุงไหม
ลาเลยเด้อ
ลายเด้อ
<laughs> สบายดี เออบ๊ายบาย
แม่เพิ่นไป
บ๊ายบาย
แม่เพิ่นไป
ตายแล้วก็ได้แล้วเจ้าไป
อ่ะบ๊ายบายน้ำเนี่ย
สบาย
คอมเมนต์เจ้า
เนาะ
ดีจ้ะไม่จ้ะ
เดี๋ยวก็เอาพ่อได้อยู่ได้กินน้ำลูกน้ำหลานที่
อ่า แล้วบัดนี่
<laughs> นี่เห็นแล้ว
เพลงเขายังกระเต็ก
<coughs> จำน้องเชื่อกับบ่ได้คือกัน
ปลาลุงคอมเมนต์บ่ได้เลย
เนาะไปดูคอมเมนต์มาว่าน้องเชื่อลุงคอมเมนต์ของน้องวินบ่ได้เลยว่ะ
อืม
เห็นไหม อ่ะสบายดีป้าลุงกันจ้ะ
อ้าว
สบายดีโดย
โอ้จะเป็นวัดน้ำนี่แหละนี่พันที่หนึ่ง